ครับนี่ครับก็คือ เส้นทางที่เราสิไปเอาครับผม บ่รู้ว่าสิยังบ่ แต่มาเอาตอนนั้นมันยังอยู่นะ นี่ก็เป็น ป่าเป็นดอนครับผมนี่ก็เป็นติดกับ ไร่ข้าวเขาเจ้าครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง บอนที่เราสิมาเอาครับนี่นี่ครับ นี่ครับนี่ละบอน บอนที่ครับ บอนชนิดที่ว่าสิกินได้ครับผม แต่ว่ามันสิมีบอนอีกตัวหนึ่งที่ว่า มันสิคันครับผมมันกินบ่ได้ ตัวนี้ มื้อนี้ก็ขอ ขอเวลาลงไปตัดจักคราวก่อนครับผม บ่มีคนถือกล้องให้มื้อนี้ ครับผม หลังจากที่บอนเรายุบตัวลงแล้วครับ เอาผักอีตูครับนี่ ผักอีตูลาว นี่ครับ ภาษากลางเขาอาจจะเอิ่นว่าใบ แมงลัก บ้านผมเอิ่นผักอีตูลาวนะครับนี่ ครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นครับ หน้าตาก็ออกจะมา หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม แกงบอนใส่ปลาดุกครับผม พร้อมทานได้เลย มาชิมเบิ่งพี่น้อง